สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี ซี น้อยพาทัวร์นะครับ โอ้ยผมก็หายไปนานเลยนะ ขอโทษคุณผู้ชมด้วย <laughs> พอดีไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลย น่าจะสิบ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันเลยนะ ก็ติดงานครับผม เพราะว่าก่อนสงกรานต์เนาะ เหมือนว่าไซต์งานเขาเร่งเนาะ ก็เลยมีงานเยอะ งานออฟฟิศก็เยอะไปหน่อย ก็เลยไม่มีเวลาว่างเลยครับ ทำงานมาเหนื่อยๆก็พักผ่อนเลยครับ ไม่ได้หาเวลาไปถ่ายคงถ่ายคลิปเลย แล้วก็หยุดยาวช่วงสงกรานต์ ผมก็ว่าจะออกมาหาถ่ายคลิปนะ ขับรถเล่นสงกงสงกรานต์ แต่พอมาคิดดูอีกที อ้าว เรายังไม่มีเอ่อกรอบอะไรอะครอบ GoPro ไว้อะกล่องไอ้กันน้ำอะเอ่อที่ไว้ครอบ GoPro อะเดี๋ยวโดนน้ำหนักๆ เดี๋ยวพังอีก <laughs> พอคิดได้ก็เลย โอ้ยอดเลย ไม่ได้ออกมาถ่ายเลยครับผม ก็เลยไม่ได้มีเวลาเลย แล้วพอหลังสงกรานต์เข้าสู่โหมดทำงานปกติก็ไม่มีเวลาอีกเหมือนเดิมครับ ติดงานออฟฟิศครับผม เพราะว่ามีงานเยอะเหมือนเดิม ส่วนมากก็เป็นงานต่างจังหวัดทั้งนั้นเลยนะ เดินทางต่างจังหวัดชลบุรี ระยอง สระบุรีอย่างเงี้ย ไปเช้า เย็นกลับ กลับมาก็เพลียเหมือนเดิมครับ ก็ไม่ได้มีเวลาอะไรลงคลิปเลยครับผม ตอนนี้ก็ว่างแล้ว อยากให้ช่องมันเดินเนาะ ก็เลยออกมาถ่ายคลิปดีกว่า วันนี้ก็วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับผม วันหยุด หยุดชดเชยนะ ผมก็จะไปรับ เอ่อ น้องที่ทำงานนะ ที่ทำงาน เขาเพิ่งกลับมาจากใต้เนาะ จะไปรับเขาอยู่สายใต้ใหม่นะครับผม ก็เขาก็จะนั่นแหละเนาะ <laughs> น้องก็ให้ไปรับอ่ะเนาะ เขาบอกว่าไม่อยากนั่งแท็กซงแท็กซี่นั่งวิน เสียตังค์ เขาเลยโทรให้ผมไปรับ ผมก็บอกว่า อ้าว แล้วถ้าพี่ไปรับ คิดว่าพี่จะไม่คิดตังค์เหรอ <laughs> มันก็หัวเราะเนาะ เออมันบอกว่าเดี๋ยวเลี้ยงข้าว เดี๋ยวเลี้ยงข้าว โอเค โอเค ไปรับเขาหน่อยครับผม ก็เลย เอ้ย ออกมาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดู เหมือนเดิม เพื่อที่ให้ช่องมันเดินหน้าต่อไปเนาะไม่อยากทิ้งช่วงเยอะ งานเยอะจริงๆครับคุณผู้ชมช่วงนี้เหนื่อยมากเลยเนาะงานกับไซต์งานน่ะ test เสาเข็มเนาะเราต้องไปตามไซต์งงไซต์งานนั้น ส่วนมากก็จะเหนื่อยเออสภาพอากาศนั่นแหละครับเหนื่อยแดดแดดร้อนอย่างเงี้ยตามไซต์งาน บางที่บางไซต์ไซต์งานมันก็จะโล่งๆเลยนะมันก็ไม่มีที่ลงที่หลบ เราก็ได้แต่หลบในรถเนาะ เข้าห้องไปในรถอย่างเงี้ยเข้าไปโดนแอร์ โดนแอร์พอถึงเวลาทำงานก็ออกจากห้องแอร์อย่างเงี้ยมาเจอร้อนจัดอย่างเงี้ย มันก็จะปรับตัวไม่ทันครับผม <coughs> ก็เลยเหนื่อยเหนื่อยง่ายหน่อยประมาณนั้นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปสายใต้กันดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งข้ามแยกประชานุกูลมาครับผม ผมก็เอาพี่ใหญ่สุดออกมานะ คลิกร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม ก็ไม่ได้ขับ คลิกร้อยห้าสิบนานเหมือนกันนะ กลับมาขับอีกทีก็ต้องปรับตัวนิดนึง <laughs> ไม่คุ้นมือไม่คุ้นมือ ส่วนมากจะขับแต่ น้องกลางนะ คลิกร้อยยี่สิบห้าไอ วันหยุดเนาะก็รถก็จะโล่งๆหน่อยนะครับหยุดชดเชยวันนี้วันที่หนึ่งวันพุธที่หนึ่งพฤษภา เดี๋ยวเราเดินทางต่อครับผมสายใต้ก็ ไม่ไกลนะไม่ไกลจากที่พักผมนะประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โลประมาณนี้ ผมก็รู้จักนั่นแหละครับก็ไม่จำเป็นต้อง จับมงจับแมทหรอกครับเดินทางไปได้เลย นี่แหละครับข้อดีของการเป็นไรเดอร์เนาะ เราเปิดหูเปิดตาดีไปนู่นไปนี่จนแบบ บางทีคิดว่ากรุงเทพเนาะมันไม่จำเป็นต้อง ดู จี พี เอส ก็ได้เพราะเราคุ้นเคยแล้ว เราวิ่งงานประจำ เราซึมซับเยอะแล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะ เดี๋ยวครับไปกันต่อ ตอนนี้ก็อยู่สะพานพระรามเจ็ดแล้วครับผม เดี๋ยวเรา ไปเลียบใต้ทางด่วนนะ เลียบใต้ทางด่วนไป จะง่ายกว่ากัน ทางจะได้โล่งๆหน่อยเดี๋ยวเราเบี่ยงซ้ายตรงนี้ครับผม ไปกันต่อ ติดไฟแดงครับคุณผู้ชม โอเคครับไฟเขียวแล้ว เดินทางกันต่อ โอเคครับ ก็ เข้ามา เลียบใต้ทางด่วนแล้ว เราก็จะวิ่งเส้นนี้ยาวๆเลยนะ ก็ไม่ถึงกับยาวมากครับ ประมาณ ห้าหก โลเนาะประมาณนี้ แล้วอีกอย่างเราได้ร่มด้วยครับ <laughs> สบายๆครับผมไม่โดนแดด ไปกันต่อครับ จุดหมายปลายทางบขส.สายใต้ใหม่ ก็คลิกร้อยห้าสิบผมนะ แต่งทรงทัวริงมันก็ดีอย่างหนึ่งแหละครับ กระจกเรามันดันไปอยู่ด้านหน้าเนาะ เวลาเราเอี้ยวตัวมองกระจกเนี้ยเราก็แค่กวาดสายตา ก็เห็นละ แค่เหลือบตาไปเราก็เห็นแล้วอย่างเงี้ยแค่เอียงหน้านิดนึงเราก็เห็นละ ถ้ากระจกมันอยู่ตรงตำแหน่งแฮนด์เนาะเราต้องบางทีเราก็ต้องก้มอย่างเงี้ยก้มดู มันก็จะสะดวกกว่ากันนะ อีกอย่าง แต่งทรงทัวริงเนาะมันมีชิวบังลมให้เราก็ขับสบายขึ้นเลยนะลมไม่โดนตัวไม่เหนื่อยนะ ขับชิวๆเลย โอเคครับไปกันต่อครับผม เราก็ขึ้นสะพานครับผม ผมก็ไม่รู้จักหรอกนะ ชื่อถนนว่าเส้นอะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ส่วนมากผมจำแต่เส้นทางอย่างเดียวนะ อย่างที่พูดไปในหลายๆคลิปเนาะบางทีผมไม่รู้จักชื่อถนนหรอกว่าตรงนี้มันคือเส้นเส้นอะไรชื่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ผมจำทางได้นะว่ามันต้องไปทางไหนอะไรยังไงเนาะ <laughs> โอเค ลงสะพานแล้ว เดี๋ยวเราก็ ตัดขวา ไปทางตลิ่งชันนะครับผม ถ้าเราชิดซ้ายก็จะไปปิ่นเกล้า ค่อยๆครับผม โอเค โอเคครับผม เข้าเลนละ นี่แหละครับผมขับรถในกรุงเทพต้อง ดูดีๆครับผม ซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่มั่นใจก็หันไปดูครับ อย่าดูแค่กระจกเนาะ เพราะบางทีมันเป็น มุมอับอย่างเงี้ย เรามองไม่เห็น โอเคครับ ไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราชิดซ้ายนะ วิ่งเลนนอกครับผม อย่างที่พูดไปนะ วิ่งด้านในเส้นหลักเนาะผิดกฎ วันนี้รถน้อยครับ เดี๋ยวเราวิ่ง เส้นนอกเอา ก็ตรงไปอีกประมาณ สามสี่ โลก็น่าจะถึงแล้วนะ สถานีบขส.สายใต้ใหม่เนาะ ก็คงจะไปถึงก็คงจะปิดคลิปเลยนะครับผม ก็คงไม่ได้ถ่ายต่อให้ดูหรอกนะ เพราะว่า ก็รับน้องที่ทำงานเสร็จก็อาจจะขับไป เดี๋ยวให้เขาเลี้ยงข้าวผมหน่อย กลับไปหาอะไรกินคงกินข้าว <laughs> แล้วก็ไปส่งน้องเขาเข้าบ้านเนาะ ประมาณนั้นประมาณนั้น ถึงบขส.ก็จะปิดคลิปเลยนะครับผม เราดูกันยาวๆเลยนะ โอเคครับเดินทางกันต่อครับ เราชิดซ้ายครับผมถ้าเราขึ้นสะพานนะเราก็จะไปนนท์นะครับผม ไปเส้นรัตนาธิเบศร์ตามป้ายเลยนะ แต่เราตรงไปตรงนครปฐมนี่ครับผม ไปกันต่อครับ โอเคครับใกล้จะถึงละซ้ายมือข้างหน้าผมเนี่ยครับผม สถานีขนส่งกรุงเทพสายใต้ใหม่นะ โอเคครับงั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมก็เข้าไปโทรเรียกน้องเขาออกมาเนาะ แล้วก็ กลับละไปหากินข้าวกลับละ โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกด ไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง CC น้อยพาทัวร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ CC น้อยพาทัวร์ ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ